สวัสดีครับอยู่กับช่องPHUE TRIP นะครับวันนี้เป็นวัน อาทิตย์นะครับเมื่อวานเป็นวันแม่ วันนี้ก็ว่าจะออก ไปเที่ยวสักหน่อย ไปคนเดียวด้วย วันนี้เป็นวันที่ 13 สิงหาคม ก็ไม่ได้กลับบ้านนะครับบ้านอยู่ไกล บ้านอยู่อุดร ผมอยู่ที่สงขลา ก็ ว่าจะไปเที่ยวจะนะนะครับเหมืองลิวงนะครับ ตอนนี้ก็ต้องไปเติมน้ำมันกันก่อน น้ำมันจะหมดแล้วตั้งแต่เมื่อวาน โอ้วันนี้ริมทะเลก็มีคนมา ตั้งแคมป์กางเต็นท์นะฮะ ที่ชายหาดชลาทัศน์ ไปเรื่อยๆ ออกสายๆแล้ววันนี้แดดก็เริ่มร้อนแล้ว แต่ก็ไม่หวั่น ไอ้ปกติไม่ใส่แขนยาวครับรถ แขนดำมาแล้ว แต่แสบ โอ้ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันก่อน พอจากนี่ไปจะนะก็ประมาณ30 กว่าโล นิดๆนะฮะ แต่ไม่แน่ถ้ามีเวลาก็ ว่าจะไปรัตภูมิด้วยนะครับ การจราจรวันนี้ก็หนาแน่นนิดนึงแต่รถก็ไม่ค่อยเยอะ แต่เมื่อวานนี่ช่วงเย็นๆเนี่ยรถเยอะเลย คนน่าจะพาแม่มาเที่ยวกัน ไปเรื่อยๆครับวันนี้ ลุ้นว่าน้ำมันจะถึงปั๊มหรือเปล่า <coughs> เราจะไปแวะปั๊ม เก้าเส้งนะครับปตท.เก้าเส้ง เนื่องจะเป็นแถวแถวหาดเก้าเส้งนะครับโอ้ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม เจอปั๊มแล้วเดี๋ยวเราไปแวะเติมน้ำมันกันก่อน น้องจัมโบ้มาอยู่คิดถึงน้องจัมโบ้นะก่อนออกทริปกับน้องจัมโบ้นะฮะ ช่องกาลินเลสซิ่ง ต้องแวะปั๊มสักหน่อย 95 300ครับสแกนจ่าย
ไม่มีอะไร มีแต่ความจริงใจ
เดี๋ยวเราไปหาเส้นทางแป๊บหนึ่ง
หัวใจ ที่ซื่อตรง
เติม น้ำมันไป300น่าจะไปกลับเหลือๆ โอเคครับเราได้เส้นทางแล้วนะครับประมาณ53กิโล เดินทางประมาณ1ชั่วโมงนะครับ โอเคล็อก GPS ก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:30 ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งไปถึง ไม่รู้ครับเปิดหรือเปล่านะ ผมไป search ดูในเฟซก็เมื่อกี้ก็ เห็นเขาไปกันตั้งแต่ปี53ปีนี้ก็ไม่รู้ว่าเขายังแบบยังมีเหลืออยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ไปเที่ยวที่อื่นนะ โอเคครับไปกันเลย ออกจากตัวเมืองสงขลา อากาศวันนี้ก็ ถือว่าอากาศดีนะครับแต่แดดร้อน ซุ้มประตูเข้าเมืองสงขลา เราจะไปทางตรงไปนะไปปัตตานี โห แบตโทรศัพท์จะหมดแล้วด้วยลืมเอา power bank มา เดี๋ยวค่อยเปิดอีกทีนึง วันนี้ผมก็ ออกมากับเจ้ากอริลลาดำผมนะครับ ตั้งชื่อว่าเจ้ากอริลลาดำ มุ่งหน้าเข้าไปเส้นจะนะนะครับ โอ้ เพิ่งชมว่า แดดร้อนไปหมาดๆข้างหน้านี่ครึ้ม ครึ้มมาเลยนะ พี่เขาจะแซง ไปคนเดียวโดดๆเลยวันนี้ ขออนุญาตแซงซ้ายนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าที่นู่นฝนจะตกหรือเปล่านะฮะ ตกก็ลุยออกมาแล้ว ก็อย่าลืมนะครับใครที่ พลั้งพลาดเข้ามาดูช่องผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม โอ้ ทำช่องมา2 ปีกว่าแล้ว ยอดติดตามยังไม่ไปหน้ามาหลังเลยนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้ลงคลิป เดี๋ยวให้พี่ใหญ่ข้างหลังแซงมาก่อน เดี๋ยวแวะ เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวมาแวะสวนอาหารนะครับเป็น พี่ในที่ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันนะฮะในแถวอำเภอจะนะนะฮะ ตอนกลับเดี๋ยวพามาแวะสักหน่อย ขออนุญาตแซงนะจ๊ะพี่จ๋า เดี๋ยวขออนุญาต เปิด GPS ก่อน เหมืองลิวง อีกครึ่งชั่วโมงถึงโอ้ไกลอยู่เหมือนกัน28 กิโลตีไว้สัก30 กิโล โอ้โหฝนตกครับ ฝนลงเม็ด ตรงไปทางปัตตานีเลยนะจ๊ะ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกไฟแดงเดี๋ยวขวาจะไปอำเภอนาทวีนะครับแต่โย อยู่ในจังหวัดสงขลาเหมือนกัน นาทวีที่เป็นตัวสีฟ้าไหมแฮ่อันนั้นมัน ชาวนาวีอวตาร ก็ไปเรื่อย จอดไฟแดงก่อนนะจ๊ะ โอ้เขียวพอดีเลย เดี๋ยวข้างหน้าเราจะต้องเลี้ยวขวานะครับ เอ้เราต้องเลี้ยวทางไหนวะ น่าจะข้างหน้านี่แหละ ถ้าไปผิดทางค่อย วนกลับมา เรามาอยู่ในอำเภอจะนะนะครับ ผมก็เพิ่งมา2 ครั้งเองที่นี่ผ่านมาครั้งอาทิตย์ที่แล้ว นอกนั้นไม่เคยเลยลงมาครั้งนี้เลย เหลืออีก19 กิโลนะครับเราก็จะ ไปถึงเหมืองอะไรนะเหมืองลิวงโอ้ลืมชื่อ ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มครึ้มฝนแล้ว ไม่รู้จะตกหรือเปล่าแต่ขอภาวนาให้มันครึ้มเฉยๆ ขากลับผมจะกลับถูกแล้วนะ ขออนุญาตนะครับ ข้ามทางรถไฟ เราต้องเลี้ยวซ้ายตรงไหนวะ น่าจะตรงนี้แหละ มาถูกป่ะวะ โอ้ย ฟ้าครึ้มเลย อีกตั้ง17 กิโล โอ้ลูกระนาดลูกระนาด เหมืองลิวงนะครับเหมืองนี้ก็ไม่รู้ว่าประวัติที่มาอะไรยังไงเหมือนกัน เพราะว่าผม search ใน YouTube เมื่อกี้ก็ที่เที่ยว สงขลามันก็ขึ้น ลิวงแล้วก็เขาคูหา ผมก็เลยเลือกมาลิวงก่อนดีกว่าเขาคูหาเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลเพิ่งนึกออกเมื่อกี้เลยเมื่อเช้าที่ ไปเที่ยวดีกว่าเว้ย ก็ search หาที่เที่ยวก็มาเลย แต่ทางนี้ก็ทำความเร็วไม่ได้นะครับเป็นทางแคบแล้วก็ถนนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เป็นตะปุ่มตะป่ำ ตั้งแต่ที่เลี้ยวเข้ามาเมื่อกี้แล้ว นี่โอ้โห ถนนกำลังก่อสร้างด้วยโอ้มี สนามกีฬาด้วยนะครับในหมู่บ้านสองฝั่งข้างทางก็คือสวนยางแล้วก็ป่าไม้นะครับ เย็น ถือว่าร่มเย็น ตอนนี้เลยอีก4 กิโลแล้วก็จะ ถึงแล้วครับ ธรรมชาติร่มรื่นดีนะครับ ข้างในนี้ ตอนนี้พยายาม หาร้านขายของชำอยู่นะครับคอเริ่มแห้งแล้ว เมื่อกี้กินมาม่ามา แต่จริงๆเราก็ผ่านมาหลายร้านแล้วเบรกไม่ทันไม่ใช่เบรกมันจอดไม่ทัน น่าจะใกล้ถึงแล้วครับ ใน GPS บอก 1.4 กิโล ถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะข้างหน้า โอ้นี่ก็มีการรื้อป่าถางป่านะครับสวนยาง เอารถแบ็คโฮมา ล้มต้นยางนะ น่าจะทำเป็นเกษตรอย่างอื่นแทนสวนยาง ไหนอะ นี่ไงบ้านลิวง เรามาถูกทางแล้วแหละ แต่ตรงที่เที่ยวเขาอยู่ไหนอะ นี่หรอ ต้องเข้าไปนี่ป่ะ พื้นที่ส่วนบุคคล ไม่กล้าเข้าอีก ไหนอะ อ้าว ชิบหายแล้ว ผมต้องเข้าไปไหนอะ ข้อสองข้างทางเป็นต้นสนนะครับ ต้องเข้าเมื่อตรงเมื่อกี้แบบไม่แน่ใจนะ แล้วผมจะเลยไปไหนเนี่ย ขี่วนดูก่อนแล้วกัน เอ้า ไม่ใช่แล้วนี่มันออกไปแล้วแล้ว ขออนุญาตยูเทิร์นกลับแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับแต่ไม่รู้ที่เขาถ่ายรูปกันน่ะ ผมรู้ว่าอยู่ฝั่งขวานี่แหละแต่ว่าไม่รู้เข้าตรงเมื่อกี้เปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้แต่อากาศเย็นนะครับ ฟ้าครึมๆ ไม่มีใครอยู่ให้ถามเลย เอาปิด GPS ก่อนเปลืองแบต ต้องเข้าตรงนี้เหรอไม่เห็นมีคนอยู่เลย อ๋อ ให้ช่วยรักษาความสะอาดสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย อ๋อสวัสดีครับ ค่าเข้าเท่าไหร่ครับที่นี่
50 บาทครับ
โอนได้ไหมครับ เมื่อกี้ผมเลยไปนู่นไม่รู้ว่าเข้านี่
ถ้าตาม GPS จะพาเลย
ใช่ครับ ก็คงตรงนี้หรือเปล่าเห็นเขียนว่าไอ้ป้ายพื้นที่ส่วนบุคคลนึกว่าเข้าไม่ได้
นี่น้ำดื่ม
โอ้ยขอบคุณครับมีน้ำดื่มให้ด้วย ไปถ่ายรูปตรงไหนได้บ้างอะพี่
เข้าไปด้านในสุดเลยค่ะ แล้วก็จะเห็นจุดที่ว่าอยู่ใกล้น้ำที่สุดที่ลงไปในน้ำ
อ๋อ อ๋อครับ
ว่าได้ภาพสวยๆต้องมาเช้า
<laughs> เพิ่งนึกว่าจะหาที่เที่ยวสงขลาก็ไปเจอในเน็ตพอดีก็เลยมาลองดู แต่ไม่ค่อยดูในเฟซ
ต้องมาแบบกลางเต็นท์
กางเต็นท์ใช่ไหมครับเดี๋ยวมาอีกรอบชวนเพื่อนๆมา อันนี้ที่แบบเหงาๆขี่มอเตอร์ไซค์เล่นดีกว่าวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาแล้วนะครับ เหมืองลิวง อำเภอจะนะว่าหลุม อำเภอ จะนะจังหวัดสงขลา พี่เขาบอกไปสุดทางสวิตเซอร์แลนด์ เมืองไทย นี่ก็จะมี ไม่รู้ว่านักท่องเที่ยวหรือเปล่ามาชิวๆกัน โอ้ โชคดีมีห้องน้ำ My Mapping อะไรเนี่ยเขาแคมปิ้ง เขาน่าจะจัดนิทรรศการดนตรีอะไรนี่แหละ มีโดมด้วยนะครับน่าจะแบบโดมจะพวกจัดงานจัดอะไรกันแคมปิ้งอะไรกัน เตรียมไล่แล้ว แต่ไม่ไล่ โอ้ผู้ชมดูสิ สวยจริง แล้วผมต้องไปถ่ายรูปตรงไหนอะผู้ชม ตรงนี้เหรอ นี่เหรอ เฮ้ยมันมีอีกเดี๋ยวไปให้สุดก่อน ตรงนี้ก็สวยอยู่แล้วนะ นี่ที่กลางเต็นท์หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปตรงนี้ ตรงนี้นั่นโอ้มีน้องวัว วัวแม่ลูก ตอนนี้ก็มาถึง เหมืองลิวงนะครับขับรถมาสักพักหนึ่ง ก็ฝนก็เหมือนจะตกแลไม่ตกแลนะครับข้างหลังวิวข้างหลัง สวยงามเลยทีเดียว นี่ มือบังกล้อง แฟบนี่ น้ำเขียวชอุ่มเลยครับ ชิวๆเลยคนเดียว อันนี้ก็ พักผ่อน หย่อนกายสักพักหนึ่งนะครับ เป้าหมายไม่มีอะไรครับก็มาแค่นี้ เข้าลม เห็นบรรยากาศ แจ่มเลย
จะแอคทำไมล่ะครับผู้พัน นั่งได้แล้ว
ชิวๆกันไปนะครับ ท่ามกลางภูเขา ก็นะครับ รบกวนถ่ายรูปให้ด้วยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอารถมาจอดแล้วก็ถ่ายคู่รถ ตอนนี้ฝนลง <laughs> ไม่เป็นไรครับ ต้องลุยฝน ชมวิวหลบรถฟรี บอกเลยว่าบรรยากาศดี เมื่อกี้ร้อน ตอนนี้ฝนตกแล้ว ชิวๆครับ ครับผมเดี๋ยวก็จะออกจากนี่แล้วก็ไปสวนอาหารลานกุหม่องนะครับ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว ร้านนี้ถ้าดูก็สปอนเซอร์ผมด้วยนะครับ ผมโฆษณาให้ขนาดนี้ พราม เอาละครับ ตอนนี้ก็ เตรียมตัวออกเดินทางกันต่อ สมควรแก่เวลา นั่งชิวมาพักหนึ่งแล้ว เมื่อกี้ฝนตก ไม่รู้จะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกไม่รู้จะยังไงกับเขา ทางข้างหน้าก็ครึ้มซะด้วย แป๊บนึง ใส่แว่นก่อน ไปกันต่อเลย โอ้บรรยากาศร่มเย็นครับ มีวัวให้ดูกับนก กระเรียนหรือเอ้ยนกกระยาง นี่ก็จะมีห้องน้ำทอยเล็ตโอ้ข้างหน้านี่ครึ้มเลย เดี๋ยวแวะถามพี่เขาแป๊บหนึ่ง พี่ครับ ถ้าสมมติมาแคมป์นี่คิดยังไงบ้างครับ
แคมป์คนละ150
คนละ150ต่อคืนนะครับ ครับโอเคครับ
อาหารมาปิ้งย่างได้ตกเบ็ดได้
ครับ เดี๋ยวมาอีกสักทีครับมากับเพื่อนๆมา แคมป์กัน ไปแล้วครับขอบคุณครับ ไปเลยจ้าข้างหน้าน่าจะฝนตก นี่ซ้ายมือไปอำเภอนาทวี มั้ง โอ้พี่ใหญ่มา ไปเลยจ้า ข้างหน้าฝนตกจ้า ดูจากเมฆแล้วนะครับ สิไปต่อหรือสิพ่อสำนี โอ้ ตกแทบเอา และแล้ว สายฝนก็ได้กระหน่ำ โอ้ ชิบหายแล้ว สายฝนก็ได้กระหน่ำตกลงมา โอ้ขับช้าๆหน่อยปลอดภัยไว้ก่อน มันลื่น โอ้ยขาผมเปียกหมดแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยตกนิดเดียว ตรงนี้ยังแห้งอยู่เลย เอ้ย ไม่แห้งนะ และสายฝนก็ได้กระหน่ำตกอย่างต่อเนื่อง ข้ามไปก่อนเลยจ้ะแม่ โอ้เหยียบเต็มๆงูสิง โอ้ ผมทำสัญลักษณ์มือให้ดูแล้วเมื่อกี้ น้าเขาไม่มอง ฝนตก เหยียบงูไปเต็มๆหมู่บ้านเมื่อกี้ก็หมู่บ้านชื่อหมู่บ้านโพรงงูแล้วผมก็เจองูจริงๆ ขอให้เป็นโชคลาภนะครับ สำหรับทริปวันนี้ ขอโทษทีช่วยงูไว้ไม่ได้โดนเหยียบแต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้เหยียบครึบเลย สงสาร เมื่อกี้น่าจะเป็นงูสิงดง ไม่รู้ในกล้องโอ้โหฝนตก ตอนนี้ผมเปียกหมดแล้วครับ เสื้อนี่เปียกเป็นที่เรียบร้อย ระหว่างทางก็หนักบ้างเบาบ้างเป็นหย่อมๆไม่ได้ตกแบบ 100% เท่าไหร่ เกือบถ่ายงูไว้ไม่ทัน เพราะว่าผมก็เบรกลากล้อเหมือนกันเมื่อกี้เจองู ยังไงก็ให้เขาข้ามถนนไปก่อน จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบงูนะครับผมก็เคยเลี้ยงงูอยู่ ชอบงูคนอื่นเขาชอบหมาชอบแมว ผมไม่ครับผมเลี้ยงงู เปียกมาแล้วกล้องผม ไม่รู้มองเห็นมั้ย ฝนแห้งแล้วนะครับภาษาใต้เรียกว่าฝนแล้ง ภาษาอีสานเอิ่นว่าฝนเศร้าแล้วฝนหยุดฝนเศร้า และแล้วเราก็ เดินทางมาถึง แยกควนมีด ไม่รู้ตรงไหนเขาเรียกแยกควนมีดมันมีอยู่สองแยก แยกนี้กับแยกโน้นน่าจะแยกโน้นนี่ไงแยกควนมีด แยกควนมีดเราจะแวะกันไป สวนอาหารหลานโกเมียง หลานโกหม่อง แต่เราต้องยูเทิร์นมาก่อนครับ เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับ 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 ตรงนี้ สวัสดีครับ
ที่ว่าตั้งถ้วยไปแล้ว
สวัสดีครับ ครับผมโปรโมทร้านหนะครับ
ส่วนอาหารร้านโกหม่องครับ อยู่ที่สี่แยกไฟแดงโกมีครับ มีอาหารไทยจีนยวนครับผม แล้วก็มีเหล้าเบียร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ
เรียบร้อยครับ
ที่เด็ดอยู่ที่เด็กเสิร์ฟนะครับ
อย่างเช่น <laughs> หันหน้านี้เลย <laughs> ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับผมวันนี้ขออนุญาตปิดคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวทริปหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ